ต้อเนื้อ
ต้อลม
ต้อหายแน่นอน 100%
ต้อเนื้อต้อลมพวกนี้ค่ะได้ผลดีมากค่ะ
ในตัวคอร์สยาตาเนี่ยจะมีเรื่องของรายการอาหารให้ด้วยว่ารายการอาหารนะควรจะงดอะไร
แล้วก็ควรปฏิบัติตัวยังไง
แล้วก็จะมีตัวยาหยอดตัวยากินตามความต้องการเคสนั้นๆให้ ต้อเนี่ยป้องกันที่ไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำได้ ไม่ต้องไปเสี่ยงติดเชื้อรักษาที่ต้นเหตุเลยหายแล้วหายเลยและใช้ป้องกันกลับมาเป็นซ้ำมีหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตัวยาเนี่ยทำไมถึงไปหาจากที่อื่นแล้วไม่มีของเราเนี่ยมันเป็นสูตรตกทอดมันไม่ได้ใช่ตัวยาเดียวมันเป็นตัวยาที่ลงตัวมีตัวยาผสมกันหลากหลายชนิดเข้ากันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ค่ะ ได้ผ่านการใช้เนี่ยมายาวนานแล้วก็เห็นผลดีค่ะ
ของเราเนี่ยทำมานานแล้วเป็นสูตรตกทอด
ค่ะ
ก็จะเป็นสูตรของทางเราเองเป็นของทางศูนย์แพทย์กันเอง
ใช่
มีไปออกรายการเป็นตัวยาปรึกษาสารแล้วก็ตัวต้นยาควบคุมการผลิตด้วยของเราเอง
ตำรับตำราที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ต้นตระกูลของเรา
ตัวงานวิจัยเนี่ยก็เป็นระดับนานาชาติแล้วก็ให้เยอรมันเนี่ยร่วมด้วย
เคสรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาไปหายแล้วนะคะมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ไม่ต้องผ่าตัดหายแน่นอน 100%
หมอใช้เองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะสมัยก่อนชอบขับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นต้อเนื้อค่ะหยอดไปได้สักสัปดาห์หนึ่งเราก็จะรู้สึกโอเค
ตัวไลน์นะครับก็จะเป็น @DRJAME
ค่ะอย่าลืมนะคะ @DRJAME นะคะจำง่ายๆว่า DrJAME แต่อย่าลืม @ ด้านหน้าด้วยนะคะ
ตัว at sign ลืมกันก็เยอะไปติดคนอื่น
ไปต่อต้องระวังนิดนึงนะคะค่ะอย่าลืม
ใช่ใช่
@